สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเรียนรู้การดูดวงชะตา จากตำราเก่าโบราณ ที่ใช้ดูของหาย ดูคนป่วย จากตำราสี่ทิศ ดูจากข้างขึ้น หรือข้างแรม ก็จะสามารถรู้ได้ว่าของที่หาย อยู่ทางทิศใด คนที่ป่วย จะส่วงจะเซา หรือจะเสียชีวิต เราก็สามารถรู้ได้ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ สมมุติว่ามื้อนี้ ตรงกับ แรมหนึ่งค่ำ แรมหนึ่งค่ำ เราก็ดู ที่เวหา คือเลขสาม ตกเวหามื้อนี้ หากของหาย เป็นงัวเป็นควายหาย ให้ไปหาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทางทุ่งไร่ทางทุ่งนา ก็จะได้คืนโดยเร็ว หากเป็นเงินเป็นทอง ก็ให้ไปหาตรงที่เฮาไป เฮาย่างไปทางใด ของเฮาก็จะหายอยู่ทางนั้น หากเป็นคนป่วย ป่วยมาโดนแล้ว บ่ส่วงบ่เซาจักเที่ย ก็ให้แต่งแก้ สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา ความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะทุเลาเบาบาง และหายไป หากมื้อนี้ เป็นแรมสองค่ำ แรมสองค่ำ เฮาก็นับหนึ่ง จากเลขสาม นับสอง ตรงกับเทวา เทวาก็คือเลขสี่ ตกเทวา ของหายในมื้อนี้ อยู่กับที่ จะบ่เสียไปไส ของนั้นอยู่ที่สูงสูง คืออยู่บนตู้เสื้อผ้า มีผ้าทับไว้ ของนั้นบ่หาย จะได้คืนโดยเร็ว หากเป็นงัวเป็นควาย เป็นรถเป็นลาหาย ก็ให้ติดตาม ไปทาง ทิศเหนือ ให้ไปถาม ข่าวจากผู้ใหญ่บ้าน หรือจากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า แล้วเฮาจะได้คืนโดยเร็ว หากคนป่วยมาโดน บ่โดนก็หาย บ่ต้องแต่งแก้ บ่ต้องสะเดาะเคราะห์ เพราะเป็นการป่วย จากธรรมชาติ หากมื้อนี้ ตกตรง กับแรมสามค่ำ แรมสามค่ำก็ตรงกับบุพพะ เฮาก็นับหนึ่งจากเลขสาม นับสองจากเทวา นับสามคือบุพพะ ตกบุพพะในมื้อนี้ หากของหาย งัวควายหาย ก็ให้ไปหา ทางทิศใต้ แล้วเฮาจะพ้อ จะสมหวัง ดังตั้งใจ หากคนป่วยป่วยมาโดน ก็ให้ ทำบุญ ไปหาญาติพี่น้อง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วเลี้ยง ผ้าหวานเลี้ยงผ้าคาว ขวดข้าว ให้คนที่นอนป่วย บ่โดนก็หาย หากเป็นเงิน เป็นทอง ของเฮาหาย บ่ต้องไปหาทางไกล ของนั้น จะหล่นอยู่ ในเรือนในซานของเฮา บ่หายไปไส บ่โดนก็จะได้คืน หากมื้อนี้ ตรงกับ แรมสี่ค่ำ แรมสี่ค่ำ ก็มาตกที่เลขสอง เลขสองก็คือโจรา หากมื้อนี้ งัวควายเสีย จะได้คืนยาก เพราะเป็นโจรลักเอา หากเป็นข้าวเป็นของ เป็นเงินเป็นทอง จะบ่ได้คืน หากคนเสียหรือคนหนีออกจากบ้าน จงตามหาโดยเร็ว เพราะจะถูกล่อลวง ไปในทางที่บ่ดี หากคนป่วย ป่วยมาโดนแล้ว ก็ขอให้ แต่งแก้สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา ค้ำโพธิ์ค้ำไฮ ภายในเจ็ดมื้อที่เราทำแล้วยังบ่หาย คนคนนั้นชะตาถึงฆาต หากตกตรงกับข้างขึ้น สมมุติว่ามื้อนี้เป็นมื้อข้างขึ้น ข้างขึ้นเราก็นับตั้งแต่บุพพะไปโจรา สมมุติว่ามื้อนี้ขึ้นหนึ่งค่ำ ขึ้นหนึ่งค่ำเราก็ดูตรงที่เลขหนึ่ง คำทำนายก็คือคำเดิม หากตกตรงกับขึ้นสองค่ำเราก็ดูตรงโจรา คำทำนายก็คือคำเดิม หากตกตรงกับขึ้นสามค่ำเราก็ดูที่เวหา เวหาคำทำนายก็คือคำเดิม หากตกตรงกับขึ้นสี่ค่ำ ขึ้นสี่ค่ำเราก็ดูที่เทวา คำทำนายก็คือคำเดิม บ่ว่าจะเป็นแรมหรือเป็นขึ้น ข้างขึ้นข้ามแรม บ่ว่าแรมเจ็ดค่ำ แรมสิบค่ำ แรมสิบสี่ค่ำ บ่ว่าจะเป็นข้างขึ้น ขึ้นสิบค่ำ สิบเอ็ดค่ำ สิบสองค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ เราก็เริ่มต้นนับหนึ่ง สมมติว่าข้างขึ้น ข้างขึ้นก็เริ่มนับหนึ่งตรงบุพพะ นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดว่าสิบค่ำตกตรงกับเลขใด ว่าแรมสิบค่ำตกตรงกับเลขใด สมมุติว่าข้างขึ้น มื้อนี้แรมสิบค่ำเราก็นับตั้งแต่บุพพะไปโจรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นสิบค่ำก็มาตกตรงที่โจรา หากเป็นแรมสิบค่ำเราก็นับจากเวหา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แรมสิบค่ำก็มาตกตรงเทวา คำทำนายก็คือคำเดิม ตกตรงเลขใดเราก็ทำนายตามเลขนั้น สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเราจะได้มาเรียนรู้กันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ